TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ตามโซเชียลต่างๆ มักจะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศไทยกับเวียดนามในแง่มุมต่างๆ อยู่เสมอๆ โดยเฉพาะในเว็บไซต์ของต่างประเทศนั้น มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเวียดนามและไทยกันอย่างมากมาย ทั้งในเรื่องของผู้คน อาหาร กีฬา การท่องเที่ยว หรือแม้แต่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างว่า เวียดนามจะแซงหน้าไทยบนเวทีระดับโลก แล้วทุกคนเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าทำไมชาวเวียดนามหรือชาวต่างชาติถึงคิดกันเช่นนั้น และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้ไปหาคำตอบสำหรับคำถามดังกล่าว เพื่อนำมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นหรือคำตอบของชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมไม่แน่ใจว่าไทยจะแพ้เวียดนามจริงๆหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมเห็น ผมเห็นว่าเวียดนามกำลังจะแซงหน้าประเทศไทยในด้านของการลงทุนที่ดึงดูดใจ เหตุผลก็คือความมั่นคงของทีมผู้นำเวียดนามเมื่อเทียบกับประเทศไทยที่มีการรัฐประหารอยู่บ่อยๆ พรรคคอมมิวนิสต์ดูเหมือนกับปีศาจร้าย แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถจัดทำแผนพัฒนาและดำเนินการทุกอย่างไปได้ทั่วประเทศ ซึ่งผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นจริง ต่างจากประเทศไทยที่กลุ่มชนชั้นสูงต่อสู้กันเองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ทิ้งให้ประชาชนทั่วไปอยู่เบื้องหลัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก พวกเขาเป็นประเทศผู้ผลิต เกษตรกร นักธุรกิจ และพวกเขาสามารถทำได้ทุกอย่างตามการร้องขอของผู้ซื้อ ไทยไม่เคยสูญเสียพื้นที่ให้เวียดนาม เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านในไทยมีอยู่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ที่เป็นสากลอย่างเรดบลูเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จของไทยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่คิดว่าประเทศไทยจะเสียพื้นที่บนเวทีโลกให้กับเวียดนามมากนัก หลังวิกฤตเศรษฐกิจโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ พัฒนาเขตเศรษฐกิจ โครงข่ายจราจรใหม่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และท่าเรือ ส่วนใหญ่มันได้ช่วยให้ประเทศไทยฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็ว ในทางกลับกัน เวียดนามเองก็ได้พัฒนาแรงงานใหม่ ซึ่งเงื่อนไขของพวกเขาเอื้ออำนวยต่อการลงทุนจากต่างประเทศมากกว่า ดังนั้นเมื่อบริษัทเหล่านี้พิจารณาที่จะสร้างโรงงานแห่งใหม่ พวกเขาจะมีชื่อของเวียดนามอยู่ในตัวเลือกของพวกเขาด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพราะคนไทยกำลังเดินไปแบบเอื่อยเชย พวกเขาคิดว่ากำลังเดินหน้า แต่จริงๆแล้วกำลังเดินถอยหลัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ การบรรยายสรุปของเวียดนามกล่าวถึงแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเวียดนามกับสหรัฐ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้น และสิ่งที่สหรัฐจะได้รับ และได้ประโยชน์หากย้ายฐานการผลิตไปยังเวียดนาม หลังจากสี่ทศวรรษนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเวียดนาม ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับสหรัฐก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก หลังสงครามเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สหรัฐอเมริกาและเวียดนามได้ประกาศความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เวียดนามและสหรัฐอเมริกาได้เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบ ยี่สิบห้า ปี เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคี และเศรษฐกิจนับตั้งแต่ยุติสงครามเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไทยจะแพ้เวียดนามแน่นอน ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เวียดนามได้ลอกเลียนแบบเศรษฐกิจของจีนอยู่ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือ หนึ่ง เศรษฐกิจโดยรวมถูกกำหนดโดยตลาด สอง รัฐชี้นำการพัฒนาเศรษฐกิจผ่านการลงทุนตามแผนโครงสร้างพื้นฐาน ในทางกลับกัน ประเทศไทยถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจตลาดเสรี โดยพื้นฐานแล้ว รัฐจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับรายละเอียดของการดำเนินงานทางเศรษฐกิจ สิ่งนี้นำมาซึ่งแง่ลบหลายประการ เช่น หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐานของไทยเริ่มล้าหลังเวียดนาม และเป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งพาภาคเอกชนในการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งอำนวยความสะดวกด้านการขนส่ง หรือการสร้างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเป็นต้น สอง รัฐบาลไทยยึดหลักเศรษฐกิจแบบตลาด และรัฐบาลไม่มีภาคส่วนที่เข้ามาแทรกแซงการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิผล ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศจีนมีการระดมตัวผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและเศรษฐศาสตร์เป็นพิเศษจากเมืองต่างๆ และตั้งให้เป็นผู้นำหมู่บ้าน เพื่อที่จะช่วยให้การพัฒนาหมู่บ้านเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเวียดนามเองก็กำลังดำเนินมาตรการที่คล้ายกันกับจีน ในขณะที่ไทยไม่ได้ดำเนินมาตรการดังกล่าว ดังนั้นความคิดเห็นของผมก็คือ หากสิ่งต่างๆยังคงดำเนินต่อไปอยู่แบบนี้ ภายในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ถ้าให้มองกันในแง่ของการพัฒนาทางเศรษฐกิจ เวียดนามจะแซงหน้าและทิ้งประเทศไทยเอาไว้ข้างหลัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในฐานะที่เป็นครูและสอนหนังสือในทั้งสองประเทศ ในด้านของการศึกษา ทำให้ผมรู้ว่าความแตกต่างที่สำคัญระหว่างทั้งสองประเทศคือ เรื่องของการศึกษาและคุณค่าของนักวิชาการ ทัศนคติแบบไทยๆ สบายๆนั้นน่ารัก แต่ทัศนคติอย่างนั้นก็ยังคงอยู่ในระบบการศึกษาของไทยด้วย ในเชิงอาชีพของชาวเวียดนามเอาจริงเอาจังกับทุกอย่างมากขึ้น ซึ่งมันดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้นด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยยังนำหน้าเวียดนามอยู่ แต่จะนำหน้าไปอีกนานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้ ตอนนี้พวกเขากำลังนอนหลับอยู่ คนไทยโดยทั่วไปนั้นผ่อนคลายมาก นั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ได้ยินอะไรมากมายจากประเทศไทยในตอนนี้ นอกจากการทำรัฐประหาร การท่องเที่ยวทางเพศ เวียดนามกำลังลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ เพราะพวกเขามีค่าแรงที่ต่ำกว่า คนเวียดนามทำงานเร็วมาก คนไทยก็ทำงานเร็วและมีประสิทธิภาพสูงในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่อย่างอื่นผมไม่ได้คิดอย่างนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอยกเครดิตส่วนใหญ่ให้คนเวียดนามนะ พวกเขาทำงานหนักและมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายมากกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมันมีส่วนอย่างมากต่ออนาคตของประเทศ และเวียดนามเองก็ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวเวียดนามทำงานหนักขึ้น เพราะมีลูกหลานชาวจีนในเวียดนามมากกว่าในประเทศไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh.